สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเจเจค่ะ
อุลานค่ะ
ค่ะ และนะคะ
และวันนี้นะคะ เราก็มาป่วนกันที่โรงเรียนดนตรีศรีชานครค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนนะคะหลังจากที่ทำอะไรไร้สาระมามากมายแล้ววันนี้เราก็จะมาเอาสาระมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ นั่นก็คือ
ค่ะ เป็นการสอนการเล่นกีตาร์คลาสสิกหรือกีตาร์โปร่งนะคะค่ะ โดยวันนี้นะคะ เราได้แขกผู้มีเกียรตินะคะ มาเป็นผู้เล่นกีตาร์ให้เราฟังค่ะ คือคุณป๋าเจมส์ค่ะ
ปาเจ
ครับสวัสดีครับ
เป็นป๋าของเจเองค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะคุณพ่อคะเดี๋ยวมาสอนการเล่นกีตาร์การจับคอร์ดง่ายๆหน่อยค่ะ
ค่ะ
โอเคครับเริ่มต้นการเล่นกีตาร์เนี่ยนะฮะเราต้องรู้จักหลักของการเล่นกีตาร์ก็คือว่าสัมผัสของนิ้วอ่าฮะต้องเริ่มจากสัมผัสนิ้วเพราะฉะนั้นต้องการฝึกจับคอร์ดทีนี้คอร์ดเบื้องต้นที่เราจะต้องฝึกเนี่ยนะฮะจะมีอยู่4คอร์ด คอร์ดแรกก็คือ A minor นั่นนะฮะ A minor คอร์ดที่2 C นะครับ คอร์ดที่3 D minor นะฮะแล้วก็คอร์ดที่4คือ G นะครับแล้วก็ฝึกพื้นฐานนี้ก่อนก็พอจะเล่นได้แล้วนะฮะเพลงสองเพลงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาเล่นสักเพลงหนึ่งเป็นตัวอย่างนะครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาโชว์พลังเสียง <coughs> สุด สุดสุดอะไรดีเจเจ
สุดเพราะค่ะเสียงอันไพเราะของสองสาวนะคะเจกับอุลานค่ะโดยวันนี้นะคะเราจะมาร้องเพลงช่างไม่รู้อะไรเลยค่ะเอามาร้องเพลงกันดีกว่า
โอเค โอเค เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ครับ intro อืม
ในแววตาทั้งคู่ไม่รับรู้อะไร เธอยังคงไม่เข้าใจ ว่าฉันไม่ใช่คนเก่า เรายังคงเหมือนเพื่อนหยอกล้อเหมือนวันวาน แต่ฉันคือคนใจสั่น แต่ฉันคือคน หวั่นไหว ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลยในความคุ้นเคยกันอยู่มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่งมันแอบมันคิดอะไรไปไกลกว่าเป็นเพื่อนกัน กลายเป็นคนฝันใฝ่อยู่ใกล้ๆเธอ กลายเป็นคนที่รอเกอเหมือนหนังสือที่เธอไม่อ่าน ตายังคอยจ้องอยู่อยากให้รู้ใจกัน แต่แล้วเธอยังมองผ่าน และฉันก็ยังหวั่นไหว ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่งมันแอบมันคิดอะไรไปไกลกว่าเป็นเพื่อนกัน เพราะมากค่ะ
โอเค
ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ เราสองคนก็ ต้องไปแล้วก็เอามาฝากแค่นี้นะคะสำหรับ
ได้ ค่ะ
ตอนสำหรับใครนะคะที่สนใจจะเรียนดนตรีนะคะ ก็มาเรียนได้ค่ะ โรงเรียนดนตรีศรีชานครนะคะ สาขาที่2ค่ะอยู่ข้างๆกับโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาค่ะ
มีดนตรีหลายแบบเลยนะคะที่เพื่อนๆสนใจจะเรียนค่ะไม่ว่าจะเป็นกีตาร์อย่างนี้นะคะไวโอลินกลองมากมายเปียโนโอ้มากมายค่ะ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องขอบคุณคุณป๋ามากเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะที่มาเล่นกีตาร์ให้เราฟังแล้วก็ให้ความรู้นะคะค่ะ
ค่ะ
และวันนี้ค่ะก็
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องไปแล้วค่ะ ไปจริงๆจังๆแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอาไว้
โอกาสหน้าเนาะเราจะมาเล่นเพลงเพราะๆให้ฟังอีกจะเล่นอัดมาเรื่อยๆเลยค่ะโอเคสำหรับวันนี้
ยังไงก็ ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ
กดไลค์
แล้วก็เข้ามาดูกันเยอะๆค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นคะแนนของพวกเราด้วยนะคะ
ใช่
ขอร้องนะคะ
ขอบคุณค่ะมาช่วยให้คะแนนเราเยอะๆนะคะ
โอเคค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย